เป็นไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจริงปะ
ไม่จริง
พี่เคทหันหน้ามาดี บ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บ
<laughs> เอาใหม่ เป็นไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจริงปะ
ไม่จริง เจ็บมาก
หนึ่งถึงสิบเนี่ยเจ็บขนาดไหน ถ้าให้คะแนนหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง
หนึ่ง <laughs> งั้นก็แสดงว่าเจ็บนิดเดียว
เจ็บมากเลย
มาแล้ว ยิ้มให้แม่หน่อยแล้วเนาะ